สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโอ๊ตนะครับวันนี้เราจะมาเอาชีวิตเราจะมาผจญภัยใน RealismCraft นะครับผมก็คือใน Minecraft นั่นแหละนะครับผม <laughs> เอออันนี้อันนี้จะเป็นแบบแนวผจญภัยนิดนึงนะเพราะว่าผมคิดว่าแนว เอ่อ add-on RealismCraft นะครับผมเป็นการ ผจญภัยมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่อยู่แต่บ้านเฉยๆหรือว่าทำอะไร ที่มันแบบต้องเอาชีวิตรอดเป็นหลักครับเราจะเป็นการสำรวจผจญภัยอะไรพวกนี้เนาะ อันดับแรกคือเดี๋ยว <laughs> เฮ้ย อันนี้ อันนี้งัวใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหน มูงัวใช่ไหมงัว เออ <laughs> หน้าตา หน้าตาแปลกๆดีโอ้ โหซอมบี้ก็ อุ้ยมีเหล็ก มีทองแดง มีถ่าน อุ้ยแมงมุม สวย สวยจังเลย <laughs> พื้นที่สวยจังเลย โอเค ผมว่าผมอยู่แถวนี้ดีกว่า ดีไหมโอ้ดีนะ คือปกติอะเราอะต้องไปหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใช่ไหม เพื่อมาเรียกไงดี คือเราต้องไปหาหมู่บ้านเพื่อเปลี่ยนเพื่อจะได้รู้ว่า เอ้ย ตรงนี้มันเหมาะ กับตรงนี้นะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ทีนี้ขอเปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนแป๊บนึง คือเราจะหาแค่พื้นที่โล่งนิดเดียว ไม่ติดหมู่บ้าน นะครับ เดี๋ยว การไปหาหมู่บ้านนี่จะใช้อีกวิธีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมเลือกตรงจุดนี้แล้วกัน นี่นี่นี่จุดนี้ อ่า ตรงนี้นะครับผม หนึ่งทำไมเลือกจุดนี้ ตรงนี้ใกล้เหมือง สอง มันใกล้กับ น้ำ ใช่ครับ มันใกล้กับน้ำ เราสามารถทำฟาร์มได้ <laughs> เออ ครั้งนี้เปลี่ยนหน่อย ครั้งนี้เปลี่ยนหน่อย การผจญภัยนะครับผม แต่ก่อน ก่อนที่จะผจญภัยเราต้องมีของก่อน เดี๋ยวตอนแรกต้องไปคราฟไม้ แล้วต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับผม โอเค อุ้ย เดี๋ยว อาวุธเยอะอะ <laughs> ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อย ผมไม่เคยเล่น RealismCraft นะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะอาจเรียกไงดี ผมอาจจะตื่นตาตื่นใจเยอะไปหน่อยนะครับผม <laughs> ผมจะตื่นตาไปเยอะนิดนึง ตื่นตาตื่นใจนะครับผม ไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่น นี่เป็นครั้งแรก นี่เป็นครั้งแรกนะครับผม เพราะฉะนั้นผมจะสนุกกับมัน <laughs> เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันมีแบบกิ่งไม้อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ สวย อ้าว อย่างนี้ก็สวยดิ สวยครับ สวยสวยสวย มามามา ตัดไม้ครับ ตัดไม้ ตัดไม้ อย่างนี้สวยเลยนะ อย่างนี้สวย อย่างนี้สวย โอ๊ย ตรงนั้นมี โอ้ โอเคเลยนะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ตัด ตัดไม้ต่อ อันนี้มีเคียว ผมได้ ผมนี่ชอบใช้เคียวนะ ถ้าเล่นใน ตัวของเบส ในตัวของ Java นะครับ ในตัวของ Java มันจะมี มอดที่มันเป็นแนวผจญภัยเนาะ อย่าง ผมจำไม่ได้อะพี่เคยเล่นในเซิร์ฟออนไลน์ของพี่เคนอยู่นะครับผม บอกเลยว่ามันมีอาวุธที่ผมชอบก็คือเคียว <laughs> เนี่ย เนี่ย เฮ้ยผมชอบนะเคียว แต่ถึงมันจะตีได้แค่ทีละตัวก็เถอะ นะ แต่มันเท่อะ <laughs> ในสายตาผมอะ ในสายตาคนอื่นผมไม่รู้เป็นยังไงนะ แต่ในสายตาผมมันเท่อะนะครับผม อืม เอามา มา โอเคเรียบร้อย โอ้อยากลงไปข้างล่างอะทุกคน ถ้าลงไปข้างล่างได้อะเราสามารถไป ขุดเหล็กแล้วก็เอาของได้เลยได้นะ ไป เราไปทำอย่างอื่นดีกว่าผมว่า โอเค ผมว่าผมต้องหาของ <laughs> โอ้โห ผมไปตัดไม้แล้วก็ลืมไปเลยว่าเราไม่ได้ทำ อ่าเตาเผาตอนนี้อาหารผมเหลือแค่หลอดอาหารผมเหลือแค่สี่ละ นะครับผมต้องการของตอนนี้ เราต้องการที่ ยังไงดี ขวาน อ่าขวานหินอ่า pickaxe หินเตาเผานะครับผมแล้วก็เคียวหิน นะ <laughs> ครับผม <laughs> โอเค ตอนนี้เราต้องการสำรวจโลกเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้เราจะ ไม่ค่อยนอนนะครับผมเราจะช่วงแรกเราจะไม่ขอนอนแล้วกัน นะเพราะว่า มันจะไม่ตื่นเต้น <laughs> มันจะไม่สนุก เพราะว่ามันไม่มันรีบเกินไปนะครับผมอุ้ย เฮ้ยเหล็ก โอ้สวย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  สวย อือหือสวยมากสวยมากนะครับอย่างนี้สวย อย่างนี้สวยสวยสวยปึ๊บโดนลบอือเกือบ สวยครับอย่างนี้สวยครับ ปึ๊บปึ๊บเตาเผาสองงานพอนะครับผม อ่าโอเคแล้วก็เก็บแล้วก็ อ่า ปึ๊บ โอเค เอาขวานเอ้ยเคลียร์มาก่อนเคลียร์เป็นอาวุธนะครับผมอ่าแล้วก็ pickaxe เหล็กเอ้ย pickaxe หิน แล้วก็ขวานขวานหินไหนวะนี่โอเค เออผมสงสัย pickaxe เคียวผม damage สี่ใช่ไหม โอ้ดาบแรงกว่าเหรอแล้ว pickaxe ล่ะ อ๋อเท่ากับ ขวานี่อ๋อโอเคไม่เป็นไร เก็บครับเก็บเก็บเก็บ แอบน่ากลัวนะ <laughs> ต้องระแวงหลังไปแป๊บหนึ่ง อุ้ย Enderman อุ้ย Enderman น่ากลัวชิบเป่งเลยนะ โอ้โหอ้าว อือหือเอ้ยแมงมุมเอ้ยแมงมุมตูดใหญ่แท้ อุ้ยออกแล้วโอเค เดี๋ยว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 หิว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  มีผมหิวพี่หิว creeper อยู่ข้างหน้าอือหือ เอามาก่อน โอเคครับ อย่าวิ่งอย่าวิ่งตอนนี้อย่าวิ่งครับ ตีแล้วถอยตีแล้วถอย มา เอ้ยอย่าอย่า อย่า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  อย่าอย่าไอ้อย่าระเบิดนั่นไงมันระเบิด พื้นที่สามารถตูโอ้โหแม่งสองตัวพระเจ้าช่วย อือหือ มีสองตัว มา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  ได้มากูมา ได้มาหาได้มา ได้มาผมมา เออ เอ้ย โดนตีหนึ่งที แลกไป อืม แมงมุมไม่น่ากลัว ซอมบี้เหรอ อืม เออ มา โอเค ผมหิวอะ ตาย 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 โอเค เราไปตีตัวนู้นดีกว่า โอ้โห เช็คแค่ skeleton ถือเคียว โอ้โหตกอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันตีโอ้โหโอ้เดี๋ยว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 มันตีแรงมากมันตีแรงมากมันตีแรงมาก ไอ้นี่ก็ยิงว้าย ไอ้ไอ้ไอ้ อ๋อมันถือ คือไอ้ตัว creeper ก็ตัวหนึ่งละ หันสะหันไปปุ๊บเจอโอ้โห creeper ไม่อยู่ตรงนี้ อุ้ยโอ้โห โอ้ โอ้โห แรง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 ไอ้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 แรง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  แรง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 จัดแรงจัดแรงจัด เห็นนะ คือตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ craft เตียงไม่ได้ craft อะไรเลยด้วย แมงมุม อุ้ย โอเค กินอาหารก่อน โอเคเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด มา เคียวเราก็จะหมดละทุกคน เฮ้ยเคียวเราจะพังละ อย่าอย่ายิง โอ้ วัด ดักหน้าเลยเหรอ วัดเด็กนรก โอ้โหเด็กนรกเกิด โอ้โห ไอ้นักหัวชิบอะไรชิบโอ้โหแม่งวิ่งอย่างนี้ ว้าวไม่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 กดจะกดแล้วกดลงน้ำลงน้ำ โอ้โห สยอง ผมไม่ชอบ เออเอ้ยแล้วเหล็กเหล็กเราได้มาจากไหน โอเค อย่านะ creeper creeper มาผมไม่ชอบท่าเดินเด็กอะ ไอเออเจ็บ ไม่เป็นไร อืม เอาเคียวผมจะพังแล้วเหลือแต่ขวานละอ่ะ เอาวะเคียวก็พัง พังก็ช่างมันนะครับผม โอเคไป เฮ้ยซอมบี้ชาวบ้าน โอ้มึงขึ้นมาจากดิน อืม โอ๊ยโอ๊ยโดนมันตีโดนมันตี อย่า โอ้ย โอ้โหแม่งระเบิดได้ถูกจังหวะแต่ว่า ก็ดีปะ ก็ดีก็ดีเนี่ยผมมันระเบิดได้อย่างนี้ก็ดี ผมชอบอ่าซอมบี้ของ add-on นี้มากอย่างหนึ่งคือชุดซอมบี้มันไม่เหมือนเดิมมันไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นซอมบี้ปกติมันจะเป็นเสื้อเขียว เสื้อฟ้าใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันหลายโอ้ยิงเฉียดยิงเฉียดหน้าเลยนี่หว่า อุ้ยขวานน่าจะดีกว่าขวานตีเรือ โอ้ยอย่าอย่าอี เริ่มใหม่เลย จุดเริ่มต้นนะครับผม โอเค เมื่อกี้นี้คือตอนวิ่งมานี่ซอมบี้เกิดต่อหน้านะครับผม โอ๊ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม โอ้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  โหสองตัว วัด อย่าอย่าอย่า อย่าอย่าโอ้โหแม่งวิ่งวิ่งอย่างแบบ โอ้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  โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตีแรงเกินไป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  โอ้โหเขืองเหลือครึ่งหลอด what เหลือครึ่งหลอดเหลือครึ่งหลอด อย่าอย่าอย่า skeleton อย่านะ skeleton อย่านะ ไปครับไปไปไปก่อน ผมว่าผมหาอาหารก่อนดีกว่า หรือจะกินเนื้อซอมบี้เนื้อซอมบี้ก่อนดีกว่า ถ้าอยากเพิ่มเลือดก็คือต้องกินเนื้อซอมบี้ไม่รู้มันจะกินได้ไหม โอ้แล้วดวงตาซอมบี้เรืองแสงฮัลโหล ควรกินเนื้อซอมบี้ก่อนแล้วล่ะไม่ไหวละ ยอมอาหารเป็นพิษครับกินอาหารก่อน โอ้ยโอ้โหท่าว่ายน้ำ วัดจระเข้ เดี๋ยวอย่างนี้ในน้ำก็ไม่ปลอดภัยดิมีจระเข้อย่างเงี้ย นี่ขนาดจระเข้ยังตายแล้วผมจะเหลือไหมเนี่ยซอมบี้เนี่ย โอ้โหโอ้โห ดีนะอ่าแอนิเมชันไม่ได้อยู่ใน add-on ซอมบี้ ถ้าอยู่ใน add-on ซอมบี้ผมบอกเลยผมคนหนึ่งแหละที่ตูจะไม่สร้างบ้านแบบ อ่า ให้อยู่แบบ อ่าสร้างติดน้ำหรือสร้างติดอะไรขนาดนี้นะครับผมไม่งั้นโอ้โหเห็นภาพใต้น้ำสยอง กินเพื่อชีวิตรอดกัน ตอนนี้จะเช้าละนะครับผมเพราะเช้าเราจะได้เปรียบสุดๆ โอเค ไปจัดการแมงมุมก่อน ตอนนี้ผมได้ใยแมงมุมมา สิบสอง อุ้ย พังแล้วเหรอ เออ อ่า โอเค เช้าแล้ว เช้าแล้ว ตอนนี้เช้า จะเช้าแล้วนะครับผม ผมต้องกินอาหารก่อน ยอม คือตอนนี้เราเล่นแบบชีวิตรอดใช่ไหมเอ้ย เราเล่นแนวไปจนภัยใช่ไหม แล้วก็ต้องเอาทั้งหมดที่มี อู้ เฮ้ย ว้าว เกาะ ทุกคน ผมได้ชุดเกราะ ผมได้ชุดเกราะ เฮ้ย มีหมวกด้วย ว้าว สุดยอด ชุดเกราะทองแดง ใช่ไหม โอเค เอา เอาต้นอ้อยกลับ เอาต้นอ้อยกลับบ้าน อันนี้หิ่งห้อยใช่ไหม อ่า มา เอาไปแต่ง เอาไปแต่งบ้านนะครับ อันนี้เอาไปแต่งบ้าน โอเค อ่า โอเค ตอนนี้เราตั้งการอาหาร แล้วก็ อ่า พื้นที่อยู่ พื้นที่อยู่อาศัยนะครับ แต่เรามีแล้วพื้นที่อยู่อาศัย แต่ที่เหลือคือบ้าน นะฮะ โอเค อืม อ๋อ อุ้ย มี เอช พี บอกด้วยเหรอ อ๋อ เยี่ยมเลย อย่างนี้สวย อย่างนี้สวยนะครับ มี เอช พี ของม็อบบอกเราด้วยว่ามันเหลือเท่าไหร่ เฮ้ย ตอนนี้ผมมีสปีด มา เหลือหกที ฮะ อืม เรียบร้อย ตีครับ ตี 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 แกะด้วย แกะด้วย มา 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 ตี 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 แกะอีกแกะสาม สอง เรียบร้อยตาย ตีให้ตายครับ ตีให้ตาย ไม่มีไก่ อือหือ ผมชอบไก่แอดออนนี้นะ เรียบร้อย แกะสีเทาไม่ต้องการ อุ้ย ตก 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 ผมลืม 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 อันนี้ผมจะเป็นขุดแร่เหล็กนะ แล้วตกนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เอาแร่ก่อน เอาแร่เหล็กก่อน นี่ เราเจอตั้งนานละ แต่เรายังไม่ได้ขุดนะครับผม อืม ได้ละ หนึ่งอัน สวย อุ๊ย มีฐานด้วย โอเค โอ้ สองก้อนอีกเหรอ อืม เรามีเหล็กแล้วหนึ่ง อู้ โอเค โอเค อย่างนี้โอเค อย่างนี้โอเค อ่ะคือตอนนี้ผมคราฟถังน้ำมาแล้วนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวของไปด้วยแล้วก็ นี่นี่นี่ เมื่อกี้เจอกวางนะครับเลยฆ่ากวางไปด้วยได้เนื้อได้ความได้เขานะครับผมแต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรได้ อ๋อได้ของแต่งเหรอกับไม้กระทาอันนี้ อ๋อต้องใช้ใยแมงมุมแล้วก็ขนแกะเพื่อนทำอ๋อแคมป์นะครับผม อ่ะแล้วก็ เอาไปแค่นี้ เรามีดาบเรามี pickaxe โอเค เดี๋ยวเราลงไป ขุดแร่ดีกว่านะครับผมผมต้องการแร่เหล็กนะครับแล้วก็แร่ถ่านแล้วก็ทองแดง อู้ อู้ เอ้ย มีเหล็กแต่ไม่ได้เราไปเหมืองใหญ่ดีกว่า ผมขอไปเหมืองใหญ่นะครับผมนี่เหมืองใหญ่อยู่ตรงนี้ โอ้ยอย่า อู้ โอ้ เกือบไป โอ้โหเฮ้ยเหล็ก อุ้ยทองแดง โอ้ย creeper โอเค เฮ้ยเหล็กเยอะนะเหล็กเยอะนะ แหลกเนี่ย เมื่อกี้นี่ไม่ได้ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะร่วงลงมาเลยอ่ะ อุ้ยอย่า creeper creeper อย่าระเบิดอย่าระเบิด เออนั่นแหละ นั่นแหละโอเคแล้วพอ พอมันตีเพื่อนมันตายเราก็ตีมาต่อ พูดได้มันฝรั่งโอเคอย่างนี้แหลมเลย อย่างนี้แหลมอย่างนี้แหลม โอเค เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ก่อน เอาถ่านเอาถ่านโอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ผมขออนุญาตขุดถ่านก่อนเนาะเฮ้ยขุดแร่ก่อน โอเคผมเพิ่งสังเกต นะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เหล็กทุกคน มันคืออะไรสักอย่าง <laughs> โอ้เสียดายเลยเหล็กมันอยู่อันนี้ <laughs> ก็คือผมปักท็อตเพื่อจะขุดอะไรก็ไม่รู้ แต่สิ่งผมต้องการคือเหล็กอย่างนี้ นะครับผม เหล็กอย่างนี้ เออผมต้องการเหล็กแบบนี้แต่ผมไม่ได้ต้องการแร่อย่างที่ผมไม่รู้จักนะครับผม โอเคไม่เป็นไรขุดมาแล้วก็ขุดไปนะครับผมตอนนี้เราฟาร์มแร่ฟาร์มอะไรเรียบร้อยก่อน What skeleton สีเขียวทุกคน อืม โอเค อีกสอง โอเคเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้เขียวหรอได้แต่มงได้แต่เกาะทอง ทัดไปก่อนปักทัดไปก่อน What ซอมบี้เหรอสองตัว โอ้ไม่กลัว ชิวๆ เข้ามาดิ นี่ โอ้มันเข้าทีละหกไง มา อุ๊ย มา มา โอเค ตรงนี้มีถ่านกับ ตรงนี้มีถ่านกับเหล็กนะครับ เราขุดออก อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมประจันหน้ากับเอ่อ ซอมบี้กับเอ่อ skeleton ตรงๆเลยเมื่อกี้นี้ ดีนะมันไม่ยิงผม โอ้ ลึกนะ มีหินยอกหินย้อยด้วย โอเค อ๋อ ตอนนี้เหล็ก ถ้าจะผมจะไปผมต้องไปลึกกว่านี้นะครับผม ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบภาพมันกระตุกนิดนึง โอเค เอ้ย skeleton โอ้มันยิงผม โอ้โห โอ้โห โอเค เฮ้ย ตรงนั้นมีเหล็ก นี่นี่นี่ตรงนี้มีเหล็ก อ๋อ มี skeleton อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ ปักท็อตไว้ก่อน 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 ปัก ปึ๊บ แล้วก็ เดี๋ยวเอาหิน หินยอกหินย้อย หิน หินงอกหินย้อยนะครับ เอากลับบ้าน เดี๋ยว เพราะว่าเราได้ใช้แน่ อืม ให้ skeleton อยู่อย่างนั้นแหละ โอเค อู้ อู้มันยิงผมนี่หว่า โอเค ตอนนี้ผมมีอันนี้แปดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาตรงนี้ โอ๊ย creeper โอ้ย creeper มันเปลี่ยนตามไอ้นี่นี่ อ๋อ เรียบร้อย แตก <laughs> ไม่ใช่ผมแตกนะ skeleton แตก เข้ามาสิเพื่อน เข้ามา โอเค อืม เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วตรงนี้เรียบร้อยละ เดี๋ยวเรา เอาตรงนี้อีกหน่อย อีกหน่อย อีกหน่อย โอเค เรียบร้อย โอเค ผมเจอซอมบี้นะครับ มันกำลังกวนกระแสน้ำนิดนึง โอเค ผมว่าเหล็กน่าจะพอแล้ว ยี่สิบหก อันกับทองแดงนะครับผม ถือว่าเราก็ได้ของเยอะอยู่นะ มันไม่น่าห่วงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวขอเวลากลับบ้านหน่อยแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคเมื่อกี้นี้ผม <laughs> คือเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเกือบตายนะครับ ทุกคนอาจจะได้เห็นแต่ละช็อตร่วงนะครับเกือบตายเกือบตายแต่รอดไม่ได้นะครับผม อุ้ยได้เคียวเอ็นชาร์ไม่ด้วย แหลม โอเคเดี๋ยวเราจะเอาแร่เหล็กไปเผาเนาะ ก็แบ่งไว้สักสี่กองนะครับเผาเหล็กหนึ่ง เผาทองแดงอะไรนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ มันไปทำเป็นอันนี้มันก้อนเกลือหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นี่ผมผมจะเอาอันนี้ไปสิ อ่าเขากวางอันนี้มาด้วยแล้วก็ดินปืนใช่ไหม เราต้องทำอะไรได้นะ อืมอันนี้โอ้โหต้องถ้าจะทำกระทาใช่ไหม ใช้เขากวางใช้กระดูกอู้ ใช้ของยากอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวทำธนูดีกว่า น่าสนใจนะแต่ว่าอยากได้ทำเนี่ย แต่คนแกะยังไม่ได้นะครับผม โอเค แล้วก็เอาเนื้อมานะครับผมแล้วก็ ทำต่ออีกสักเอาหนึ่งน่าจะพอนะ อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ใครจะมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับเราจะมาทำบ้านแล้วก็ไปผจญภัยโลกภายนอกมากกว่าขึ้นมากกว่าปกติอีกนิดนึงเมื่อกี้เราผจญภัยแค่แถวนี้ใช่ไหมเราไม่ได้ไปไหนไกลเนาะมันก็อาจจะแบบว่า เราแค่สำรวจแค่บริเวณบ้านเกิดนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไหนเนื้อโอเคผมสงสัยมากไอ้นี่กินได้ด้วยเหรอ อ๋อกินได้กินได้กินได้โอเคโอเคเดี๋ยวไปย่างก่อน <laughs> โอเคได้อันนี้มาอ่ะก็เราจะเห็นว่ามีหลายอาวุธนะครับอ่ะแป๊บนึงนะ เอาอันนี้มาอันนี้มา อ่ะมันจะมีอาวุธหลายประเภทเนาะอันนี้อะไรอ่ะเหมือนไม้ไงเอ้ยเหมือนเลื่อย มันคือเลื่อย อันนี้ที่ปีนเขานะครับ มีดอันนี้ผมสงสัยมากอันนี้เป็นมีดสั้นหรือเปล่า ไกลเดอร์นะครับผมอันนี้น่าสนใจ มีกระทานะครับโอ้มีของหลายอย่างอยู่แล้วก็มีแคมป์นอนนะครับอันนี้น่าจะเอาไว้สำหรับการผจญภัยเนาะ อ่ะก็โอเคใครจะมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย